แบบที่สองเนี่ยเราจะต่อลำโพงไว้เนี่ยแค่คู่เดียวนะครับของตัวลำโพงนะฮะ นั่นก็คือผมก็จะต่อ อ่าข้างเดียวเลยนะฮะก็คือต่อลบออกมาบวกออกมาเลยนะฮะนี่นะครับ เราก็จะได้ อ่าค่าอิมพีแดนซ์ของลำโพงออกมาใช้งานเนี่ยอยู่ที่ สี่ โอห์มนะฮะเพราะว่าลำโพงเขาเนี่ยจะเป็นไว้คู่นะครับ ข้างละ สี่ โอห์มนะฮะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ต่อออกมานะครับ ต่อบวกลบออกมาใช้งานข้างเดียวนะฮะนี่นะครับ ขนานเอาพุตของตัว อ่าแอมป์ขับซับก่อนนะฮะนี่นะฮะ อ่านำสายลำโพงเนี่ยมาขนานกันแล้วก็มาต่อเข้าจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะต่อเข้าที่ สองจุดนี้ก็ได้นะฮะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกับจุดเดียวกันนี่แหละฮะ อ่าเดี๋ยวผมก็จะเพื่อไม่ให้เป็นการสับสน ผมก็จะต่อเหมือนที่อยู่ในคลิป วงจรแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ ได้แล้วนะครับสำหรับการต่อลำโพงนะฮะ
Lovers in the night, poets trying to write. We don't.